เฮียคะ ถ้าจะเปิดร้านขายของเก่าเนี่ย จะต้องจดทะเบียนอะไรบ้างคะ แล้วมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
โอเคอ่าก่อนอื่นนะเราต้องแยกระหว่างร้านของเก่ากับธุรกิจรีไซเคิลก่อนธุรกิจค้าของเก่าก่อน ถ้าเป็นธุรกิจค้าของเก่าธรรมดาเนี่ยไม่มีหน้าร้านไม่มีการเก็บสต็อกของเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องจดก็ได้ แต่ถ้าเราเริ่มมีหน้าร้านละเริ่มมีการเก็บของในโกดังละเราก็ต้องจดสามใบนี้นะครับใบแรกเนี่ยเป็นใบ อนุญาตให้ค้าของเก่า อันนี้จะไปจดที่อ่าอำเภอนะครับเราอยู่อำเภอเมืองก็ไปจดอำเภอเมืองนะครับอันนี้จดช่วงปีเอ่อช่วงเดือนพฤศจิกาถึงธันวานะครับค่าธรรมเนียม ห้าพัน บาทเนาะใบที่สองก็คือใบอนุญาตที่ประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ อันนี้ไปจดที่อ่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เช่นอบตเทศบาลสำนักงานเขตนะครับตัวนี้เนี่ยค่าธรรมเนียมขึ้นอยู่กับท้องถิ่นเลยว่าจะเก็บเท่าไหร่ จะมีหลักพันถึงหลักหมื่นนะครับและตัวสุดท้ายก็คือทะเบียนพาณิชย์อันนี้ไปจดที่พาณิชย์จังหวัดนะครับตัวนี้ค่าธรรมเนียมห้าสิบบาท แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่ว่าจดไว้กันโดนปรับเฉย
โอ้โห เยอะอะเฮียจำไม่ได้
ๆอ่าถ่ายคลิปไว้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อไปก่อดู
ก็ได้ ฝากกดติดตาม ฮีโร่ รีไซเคิล ทั้งใน Facebook และ YouTube เพื่อทำให้ธุรกิจรีไซเคิลของคุณไปได้ไกลกว่าเดิมนะคะ